สวัสดีวิลุคเลทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ มาเล่น Nakroth เหมือนเดิมนะครับจากที่คลิปที่แล้วที่ท่านผู้ชมดูไปนะฮะใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะก็ คลิปที่แล้วคือคลิปอะไรแต่คนที่มาดูที่หลังก็อาจจะไม่รู้ว่าคลิปที่แล้วคือคลิปอะไรคลิปที่แล้วคือคลิปที่เล่น Nakroth skin ไอ้ skin เนี้ย ฮะ งาน Nakroth skin เนี้ยก็คือว่าเล่นเป็น rune crit 16แล้วก็เป็นดาบดื่นมิเชอร์นะฮะต้องบอกเลยว่ามันไม่เข้ามือผมจริงแล้วดาบถึกผมก็กดแค่ครั้งเดียวในเกม ซึ่งแบบ ผมไม่ค่อยได้กดเลยนะฮะมันไม่เหมาะกับสไตล์ผมจริงนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นสไตล์ของผมเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Nakroth ของผมนะฮะวันนี้ผมก็กดมา solo rank เดี๋ยววันนี้มาแก้ดาวหน่อยมาตาที่แล้วก็จาก28ดาวเหลือ27ละ <laughs> ตานี้ก็กลับถ้าชนะก็จะกลับขึ้นมาที่28ดาวนั่นเองนะครับผมมาแก้ดาวกันหน่อยนะฮะด้วยเซเทม ปกติของผมนะฮะมา โอเคก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารับชมกันในเกมกันเลยนะฮะโอเคตอนนี้เราเจอเป็นอะไรบ้างก็เป็นอิกกี้ลิงนี่โหเราเจอลิงด้วยลิงคีล่า เห็นไหมที่ท่านผู้ชมไม่ชอบไม่ชอบคีล่าไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยไหนดูดิว่าเป็นยังไงนะเกมนี้ นะครับผม มาเดี๋ยวเราจะเริ่มเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปจบบนนะฮะ เริ่มฟาร์มตัวเล็กด้านล่างแล้วก็จบบนตอนนี้เราเจอเป็นฟลอเรนติโนคีล่าลิง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือฟินิกเนาะตัว Nakroth ก็อาจจะไม่ค่อยชอบฟินิกเท่าไหร่นะฮะ
次元モンスター
สำหรับช่วงเวลานี้เพราะมันมี skill สไลด์ที่มันแบบ หลบได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ สไลด์หน่อยด้วยกัน เฮ้ยโอ้โหผมชอบปาดก่อนอีกแล้ว เสียเลยเสียจังหวะเสียจังหวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
モンスター
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไปผ่านนะฮะ
次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
ค่อยฟาร์มไปค่อยฟาร์มไป คือถ้ามันมาเวทผมมันก็โดนนะ เพราะว่าผม มีเลสสโลได้
力がみなぎってくる。
นี่อะไรเนี่ย กด skill หนึ่งไม่ติด ฟาร์มตัวนี้ก่อนปูผมอยู่นะ ยัง <laughs> อยู่นะ ไม่เห็น map เลยเว้ย
どこに
มาเสียวเหลือเกิน
次元の力の匂いがするな。
มาเสียวเหลือเกินนะมาเสียวเหลือเกินแก้ดาวหน่อยฮะเกมนี้ ให้ดูอยู่นะครับผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะฮะ มาดูเฉยๆฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดด้วยนะฮะจะขอบคุณมาก จะขอบคุณมากเลยเอาฟิกก่อน โอ้โหเอาฟิกเอาตายดิโอ้โห มันไม่เสียฟิกเลยอะ แถมซ้อนกันเต็ม โอ้โหมันเยอะขนาดนี้เหรอ ที่มึงรู้มันเฮ้ยมันฟิกใส่เพื่อนเราเลยว่ะโอ้เอ้ยแต่เราได้ฟินิกมาตัวหนึ่งเอ้ยเดินตี โอ้ได้ขนาดนี้เหรอพี่ เอ้ยไม่อยากปิดว่ะ โอ้โห จบเจ้าไม่เล่าหรือวะเนี่ย เอาเล่นต่อแล้วฮะ เล่นต่อแล้วอุ้ย มันมี flicker อีกอ่ะแย่อยู่นะ ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วรวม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  รวมรวมรวมผมไม่ฟาร์มละ ชีวิตเนี้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเว้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วเอ้ย มังกรสตัน นี่ใครซวยเนี่ย หือ อือหือ นี่โดนหมดดิ
あの女二人は。
ไฟห้าไม่ไหวจริงเจอดอเรียเนี่ย ฝั่งนู้นก็ไม่ยอมไปฟาร์มด้วยนะฝั่งนู้นน่ะก็คือจะไฟ ด้วยจริงจังเลยนะ โอ้โห เอาจัดว่ะ ดีแล้วผมเล่นเหมือนเดิมละ ไม่ได้ก็ไม่ฝืนว่ะ
これからこのエリアは俺が
เฮ้ย เพื่อนแม่งเล่นกันยับเลยว่ะ solo rank นี่เพื่อนไม่เอายับ เอายับไม่สนไร
アレス、
เฮ้ยมันโดดหนีงี้เหรอ
みんなやっちまえ。
ผมจะเวทบูได้ปะ คีร่าอยู่นี่
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
5 วิอ่ะ เราเรียกยื้อไปอยู่ โอเคได้ละ
力がみなぎってくる。
โอเคเราได้บูนมาละพร้อมเล่นบนมาเนี่ย เฮ้ย เป็นโซโดน ซอยแล้วด้วย
弱者が次元の力をコントロール。
โอ้โหไม่ถึงมา สโลอะไรวะ สโลอะไรสโลอันติฟินิกเหรอ ทำไมผมไม่ถึงเลยวะ ผมไม่ถึงได้ไงอะ เฮ้ยทำไม ผมว่าผมเวทคีร่าเยอะนะทำไมมันรวยขนาดนี้วะ
アレス。
เฮ้ย ผมจะไม่กันนะกลางนะให้เราเรียกมาก่อน ไม่งั้นผมตายแน่
次元モンスターと俺。
次元の力の源は
Stun อะไรเนี่ย
みんなやっ
โอ้โห stun อะไรวะ stun อะไรวะ ต้องเอา dark แก้ต้องเอา dark แก้ต้องเอา dark แก้ มันเจ็บอยู่แล้ว โอ้โห เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเล่นนะ โอเคได้ dark มาแก้หน่อย
力にふさわしい。
buff dark buff เลย เฮ้ยโดนนะเนี่ย เอโซ เฮ้ย ไอเนี่ยตายดิ โอ้โหแข็ง มีแข็งด้วย ผมว่าเราเลี้ยวตายนะเนี่ย โดนฟินิกซ์ไคตายว่าแล้ว ผมว่าตายต่อ ผมเอาให้
感じたか。全てを凌駕した。俺の
เดินน้อยๆอย่างนี้โดนผมหมดดิ
力を。
ผมหาแก้ก่อน <laughs> หาแก้ให้เพื่อนก่อนนะ ไม่รู้อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะฟินิกซ์ น่าจะเอาบูไปแล้วเอ้ย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。行け、アレス。余裕だ。
โอ้โหป้อมตี ผมก็เอาสุด ต้องไม่ตายไง <laughs> ยังมีฟิกอยู่อีกวะ <laughs> เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโดนนะเนี่ยหนึ่งเสียสองแลกหนึ่งเหรอไม่น่าคุ้มเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกครับผม ถ้าผมเริ่มได้ดาบคีแล้วตังผมจะเริ่ม boost โอ้โหฟินิกตัง boost ไป5,000กว่าแต่ผม แซงคีไลถ้าผมไม่ตายนี่ผมก็น่าจะ boost หนักอยู่นะ เฮ้ยปิดไหวไหมเนี่ย2-1อ่ะเฮ้ยไหวอยู่ชะลอตังไอ้นี่ได้อยู่ ชะลอตังฟินิกได้อยู่เฮ้ยลิงอยู่นั่นอยู่นี่ ได้กลาง แอคแท็กไป เฮ้ย Dark Slayer แต่ว่าผมต้องเอา blue ก่อน เฮ้ย Dark Slayer เพื่อนดูให้หน่อย มันโซนว่ะ เฮ้ยโดนโอ้โห
アレス、みんなやっちまえ。
โฟกัสโฟกัส โอ้โห โอ้ ตายยากยังอะผลักรัวๆเลย ไม่อย่าเล่นอย่าเล่น โอ้โห โอ้โหโดนผลักมาโดนนี้อีกผลักมาโดนอันติพี่นี่อีก ไอ ตัวไอ้นี่ดอเรียนมันหลายรอบแล้วนะ ไอ้มันผลักอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้ตอนนี้ผมหาแก้เกมยับเลยนะเนี่ย ผมอยากได้ dark อ่ะมันโซ dark อีกแล้วอ่ะฟอร์เรนไม่ได้มา fight ด้วยเลยเนาะเฮ้ยเพื่อนเอาอีกแล้วเหรอ ตายหนึ่ง เฮ้ยตายหมดเลยนี่หว่า พี่อยู่ดันกลางจบแม่งเลยไหมวะไม่จบวะ <laughs> ไม่จบวะไม่จบวะให้เพื่อนยิงให้เพื่อนยิงป้อมให้เดี๋ยวผมเอา dark ผมเอา dark เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
あの女
เอา dark ดีกว่าเอา dark ดีกว่าไม่จบหรอก
こんな数の次元モンスターも。
แต่ว่าไม่ได้ป้อมกลางอะ อยากได้ dark มานานละ
ふさわしい。
ขอหน่อยเถอะ โอเค ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าผมสับของสับอะไรเยอะคือผมเป็นการเช็คนะฮะว่า เฮ้ยผมติ๊กของไว้ยัง ออกแบบแดงไว้ยังเซ็ตเคียวไว้ยังเซ็ตเกิดไว้ยังอะไรพวกนี้นะ บางทีก็กดเพราะความชินมือนะฮะ ปล่อยล่างเลย ผมจะเล่นตรงนี้
アレス。
เฮ้ยงัดโดนด้วยว่ะ วิโทษทีเราเลี้ยวว่าจะปล่อยให้แล้ว เฮ้ย
アレス、
เก็บงานให้
みんなやっちまえ。
โอ้โห ยื้อแรงจัด โดนลิง stun ตอน ulti อันนี้พอดีเลย ตอน ulti ฟินิกพอดีเหมือนจะโดนลิง stun หรือว่าไม่งั้นก็โดน skill 2คีร่าหรือไม่ก็โดนผลักอะ สักอย่างหนึ่งอะ โอ้โหตายเลยเมื่อกี้โคตรแรงเฮ้ยยิงป๊าบยิงเฮ้ยไหวเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ายืนใกล้เกินจิ้วอย่างนี้ชิวละ ถ้าฆ่าตัว damage ได้ อย่างนี้ชิวแล้วแล้วฆ่าตัว damage ได้เอ้ยมียึกด้วย ไอ้ป้อมขวาสวยสวย เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาคืน เฮ้ยสวน โอ้โหดูดเลือด ไม่มีดูดเลือดดูดเลือดไม่พอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนทำดีแล้วทำดีแล้วแลกมาได้ เฮ้ยอย่าหัวสั่นอย่างนี้ดิ <laughs> ผมคาเฟ่หาแก้จัด <laughs> เฮ้ยผมอยากได้เลสนะจริงอ่ะ เฮ้ยใจเย็นลากได้ไหมอ่ะ ยังไงโดนไปเลย เอ้ย ผมใส่นัวให้ แต่มันในหน้าบ้านเขาวะ ดูแล้วก่อน ไม่ลำอยู่ลำอยู่
弱者が次元の力をコントロール
โอ้ยจะตาย โดนนะ โดนเล่นนะ เนี่ยผมบอกถ้าใครดูคลิปที่แล้วผมจะไม่กล้าเข้าอย่างนี้นะ damage ไม่พอแต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ damage ผมพอไง damage ผมเยอะไง ต่อไปรอดับแดง damage ผมเยอะไงผมมั่วนัวตัวเดย์ได้ เจ้า dark จะเอาอะไรวะเนี่ย ว่าเราเล่นกับคาเฟ่ดีกว่า
俺たちの
เราเรียกผมไม่ได้ลำเราเรียกผมตายเอาตายเอาเลยวะ
同じなんだ。まだわからない。
ผมต้องช่วยคาเฟ่ยิงไหม ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
アレス。
นี่ผมก็ไม่ค่อยอยากได้กอนนะจะได้ไปตี dark นะ
俺の力にふさわしい。
เฮ้ยเพื่อนผมด้วยนะเนี่ย
アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงนึกว่ามันไม่มีป้อม เฮ้ยเกี่ยวได้ด้วย เฮ้ยหลบ damage ไปไหนวะลิง เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ผมแบบถ้าผมรู้ผมกด ulti สวนมันตายแล้วน่ะ เฮ้ยผมนึกว่ามันกลับบ้านโอ้โหเมื่อกี้ผมก็ตีลมด้วย ทำไมผม คิดไม่ได้ว่า reflex ช้าเกินเหรอโอ้ เฮ้ย อ้าวที่ผายซวย ไม่ซวยไม่ซวยอ้าวซวยวะฟินิกแรงเกิน โอ้โหโดนหมดเอื้อ โอ้โหเรียบร้อยวะเรียบร้อย ไม่อ่าน skill สไลด์เขาหน่อยเหรอเอา มีโดนไหมเนี่ย อุ้ยตาย สวน เฮ้ยคาเฟ่ผมสวนคาเฟ่ผมสวนยับ ได้ฟินิกมาตัวหนึ่งเย้ตอนนี้ยังบวกกันนัวจัดเลย โดนลิงอ่ะโดนลิงสวบอ่ะ เฮ้ย ขอคืน ไม่ไหวแล้วเว้ยปุ๊บไม่ถึงเหี้ย เหลือใครเหลือลิง
これからこの
มันดักผมอีกแน่เลย ผมให้เพื่อนเปิดก่อน เมื่อกี้ลิงอยู่บนล่าสุด มันคงไม่โซโล่คองหรอกมั้ง โอเค โอเคโอเคโอเคลิงอยู่นู่นลิงอยู่นู่นเดี๋ยวผมรีบได้เกิดก่อนตอนนี้แม่งบวกกันมันเกินว่ะท่านผู้ชม มันเคลียร์กลางผมเข้าแม่งเลย ถ้ามันเคลียร์กลางผมเข้าแม่งเลย มันไม่เข้าเลยว่ะ ไม่เคลียร์กลางเลยว่ะ
次元の力をコン
ไม่ยอมโผล่เลยว่ะ นี่เอ้ยมันไปนู่นโอเค มีเพื่อนเพื่อนรีบรีบรีบเล่นรีบเล่นกันไปไหมอ่ะตายนะเว้ย ตายนะเว้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบผลัก โอ้โห ไอ้ดอเรีย เฮ้ยลำแม่งนี้ โอ้ เอ้ยโดนผลักอีกแล้ว ตายแล้วฟลอเรนติโน่กู <laughs> ยังไงเราสองผลัก ไอ้เหี้ย เฮ้ยสวน สวนดิอ่ะไม่สวนอ่ะ เอ้าเอ้ยโอ้โหผมแพ้อีกแล้วแพ้ได้อีกแล้ว ผมแพ้ได้อีกแล้ว ผมแพ้เสียได้อีกแล้ว
俺がいた。
จบ ครับผม เรียบร้อย มา ริบหรี่แล้ว ตอนนี้เราเรียกเราก็ตายไป9มันไม่ได้เกิดด้วย ตอนนี้ริบหรี่แล้ว โอเคน่าจะเป็นอีกเกมนะฮะ ที่เราแพ้ <laughs> พอเสียได้ อาจจะไม่แพ้ก็ได้
数の次元モンスターも
ถ้า
けられないのか。
เอนโซไม่รีบเล่นอ่ะคือรอเคลียร์ได้เฉยๆอ่ะ ไอ้นี่มันโยนอะไรเยอะแยะวะเห็นมันโยนอะไรเยอะแยะ ดึงไม่ได้ ผมรอซ้อนเพื่อน
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
รอมันเข้ามา รอเพื่อนเกี่ยวมา ผมจะไม่วู่วามผมใกล้ได้เกิดแล้ว วู่วามไม่ได้นะวู่วามไม่ได้ ผมวู่วามไม่ได้ เฮ้ย
アレス。
เคียวมาเลย เคลียร์ก่อนเคลียร์ดักก่อน เรายังเหลือ33เหลือ33รอดอยู่รอดอยู่ ผมต้องเล่นใจเย็นผมไม่ต้องรีบเข้านะถ้าผมตายอย่าจบ แท็กแม่งเลยไหม สวนแม่งเลยสวนแม่งเลย ผมโดดหลบด้วย สับเคี้ยวอะไร <laughs> สับเคี้ยวอะไร เคี้ยวอะไร โอเคยังไม่จบไม่จบ คลิปเลนล่างอย่าให้เอนโซจัดการไม่แต่ว่าไม่จบอ่ะ ไม่จบนะงี้
これからこのエリアは俺が
แต่ป้อมกลางเหลือนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวนิดเดียวถ้าป่าโดนก็น่าจะได้เจ็บอยู่ เฮ้ยคาเฟ่ดักว่ะ มุมเบิร์ดมุมเบิร์ดมุมเบิร์ดคาเฟ่ มุมเบิร์ด
弱者が次元の力をコントロール
ผมยังไม่โผล่ตัวแล้วกัน รออีกไฟหนึ่งว่ะเย้มีอีกไฟหนึ่ง
無理な。
เฮ้ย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  โจมตีแม่งเลยไม่สั่งถอยด้วย
余裕だ。
เอ้ยช่วยเพื่อนทันเลย นี่กับเตยยี่กาแฟกู ได้สองได้สองได้สอง เฮ้ยมันจะเอากาแฟกู เฮ้ยมันหลุดมันหลุดพุ่มมันหลุดพุ่ม อือหือแม่งเจ็บจัด ต้องหาเล่นแล้วปะ
あの女二人、
เพื่อนเติมเลือดอยู่อะ
こんな数の次元モンスターを片付けられ
คาเฟ่ไม่มีเกิดไม่มีเคียว ผมไม่ได้ทำร่างแล้วผมต้องรอผมต้องหาเล่นแล้ว หาเล่นเว้ยหาเล่นเว้ย เปิดเลยดิช็อตเนี้ย ไม่เอาไม่อยู่แล้ว
次元の力の匂いがするな。
ผมสนได้อย่างเดียว
みんな
อย่างอื่นค่อยว่ากัน
力にふさわしい。
ปราบหนึ่งทีแตก เฮ้ยลิง อุ้ย ลิง ลิง ผมอุตส่าห์จะแบบวัดเคียวกับมันนะแต่เคียวผมทำงานก่อนนะแต่น่าจะจบแล้วล่ะ เดี๋ยวดอเรียตัวเดียวน่าเราเลยได้ ตอนนี้แม่งนัวจัดเลยว่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยบวกกันมันเหรอ อันนี้แค้นว่ะอี ได้คือจบอ่ะ โอเค แต่เกมก็เหมือนเกือบแพ้นะแต่ดีนะผมใจเย็นผมยังไม่รีบเข้าโอ้โหไม่งั้นแย่เลยเกมนี้ โอ้โห คีร่าเขาเล่นดุจัดเลยนะเขาเดินเกมยับยับ โอ้ได้ในอันดับ2น่าจะเป็นคาเฟ่ได้ที่1ฮะเรากลับมา28แล้วเว้ย เป็นไงฮะเซตนี้มันดูบ้าพลังมากกว่าไหมฮะ rune นี้เซเทมนี้บ้าพลังกว่านะฮะ สวนได้ดีกว่าประมาณนี้นะครับก็โอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกริ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะใครที่ชอบคลิปมันๆอย่างนี้ลงไลค์ตึงๆอย่างนี้ก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะกด Subscribe กันไว้ด้วยเดี๋ยวมีให้มาแน่นอนนะฮะสำหรับ Nakroth ตึงๆนะฮะมีแน่นอนเยอะแยะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม